ครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะครับ ข่าวสารก็คือ จากทนายรัชพลนะครับที่แถลงไปเมื่อเช้านี้นะครับวันนี้ลุงเจริญก็จะมาอ่าน คำแถลงของทนายรัชพลอีกทีหนึ่งนะครับไปตาม แบบสไตล์ของลุงเจริญ <laughs> ครับ เมื่อวันที่2 มีนา 2564 นะครับ ก็ได้ข่าวว่าทางลุงพลเดินทางไปที่สภ.กกตูม เพื่อเอาสำนวนประกอบเข้ากับสำนวนที่ นี่ก็ถามว่าแล้วลุงพลจะต้องเข้ามากรุงเทพไหม นี่มีคนถามอันนี้ทนายรัชพลเป็นคำพูดของทนายรัชพลที่แถลงนะครับเพราะเห็นว่ามีคนไปร้องทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโอนสำนวนไป นะ ไปที่กองปราบส่วนกลางที่กรุงเทพนะเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง แวดล้อมเข้ามาส่วนกลางนะครับ อาจจะส่งผลให้ลุงพล เข้ามาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กรุงเทพ เจ้าหน้าที่ในที่นี้ผมยังมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งสำนวน ที่กกตูมเพราะว่าการสอบปากคำอันนี้ยังเป็นเจ้าพนักงานสภ.กกตูมอยู่ ไม่งั้นถ้าโอนมาที่กรุงเทพ แล้ว นี่ลุงพลก็จะอาจจะต้องเข้ามาให้ปากคำที่กรุงเทพ และนี่ ที่สาเหตุอีกอันหนึ่งนะครับทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงยังไม่โอนสำนวนมาที่กรุงเทพนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับถ้ากองปราบ ในกรุงเทพหรือว่าส่วนกลาง ที่เขาจะทำเรื่องนี้ครับ มัน ก็ควรจะเป็นคดีที่ใหญ่โต หรือคดีที่มีอิทธิพลมาก คดีใหญ่โตก็หมายความว่าบุกรุกป่าสงวนเป็นร้อยไร่ไปสร้างคฤหาสน์หรือว่าสร้างรีสอร์ทแล้วก็ผู้ทำความผิดนี้เป็นผู้มีอิทธิพลถ้าคดีแบบนี้เขาอาจจะย้ายคดีไปที่กรุงเทพ เพราะถ้าผู้ถูกจับกุมนี้เป็น ผู้มีอิทธิพลอาจจะไปข่มขู่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในพื้นที่อาจจะทำสำนวนได้ไม่ได้ เขาก็จะย้ายคดีไปที่ส่วนกลาง หรืออีกประเด็นหนึ่งสมมุติว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เห็นเป็นใจกับผู้กระทำความผิด อาจจะมีการรับสวยอันนี้สมมุตินะครับนี่คือทนายรัชพลพูดนะครับ เจ้าหน้าที่ส่วนกลางก็ เห็นว่าคดีอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาก็จะโอนสำนวนคดีมาที่ส่วนกลางนะครับ แต่ในกรณีลุงพล อาชีพเดิมของลุงพลเป็นคนกรีดยาง น่าจะไม่มีอิทธิพลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีความจำเป็นจะต้องย้ายสำนวนจากกกตูมไปที่ส่วนกลาง คนเรานี่ถ้าจะร้องก็ร้องได้ทุกเรื่องนะครับ ร้องอะไรก็ได้นะครับนะ ตำรวจเขาก็ไม่ทำตามทุกกรณี เขาจะต้อง ดูความเหมาะสมว่าคดีนี้ควรจะย้ายมาจาก กกตูมไปที่กรุงเทพหรือไม่ เพราะว่าจริงๆแล้วนี่ลุงพล ไปตัดไม้มันก็เป็นพื้นที่ที่รัฐบาลให้คนทำกินอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าไปบุกรุกป่าสงวน เขตหวงห้ามฉะนั้น นี่ผมมองว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่มีความจำเป็นจะย้ายสำนวนไปที่ส่วนกลางที่กรุงเทพนะครับ ครับนี่ทนาย รัชพลกล่าวนะครับ คดีนี้ไม่มีส่วนที่ ส่งสำนวนไปให้อัยการอีกทีหนึ่งจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนะครับนะ ตอนหลังถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เห็นว่า ไม่มีเจตนาก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องเป็นไปได้ ถามว่าดูยังไงโดยหลักนี้ โดยทั่วไป ถ้าตำรวจว่าสั่งไม่ฟ้องส่งแค่สำนวนแค่เอกสารไปให้อัยการอย่างเดียว แต่ถ้าทางตำรวจ สั่งฟ้องก็จะนำตัวผู้ต้องหาไปส่งให้อัยการด้วย ลุงพลจะต้องไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปที่สำนักอัยการในพื้นที่อีกทีหนึ่ง เพื่อแสดงตัวว่าผู้ต้องหามาอยู่ต่อหน้าอัยการ ยังไงคดีนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นี่คือ คำแถลงของทนายรัชพลนะครับ ผมก็เอามาอ่านต่ออีกทีลุงเจริญก็เอามาอ่านต่ออีกทีนะครับ โอเคครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับคดีนี้โอเคนะครับลุงเจริญก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ